สวัสดีครับ วันนี้พบกับบูเพชรยนต์อีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่ฝั่งสาขา 2 ครับเสรีไทย 95 จับเจ้าคันนี้เลย ป้ายแดงไม่มีขายอีกต่อไป Toyota Vios 1.5E ปี 2018 ครับ ราคา 510,000 บาท นะ ใครที่มีรายได้อยู่ประมาณ 13,000 บาท สามารถจัดคนเดียวได้เลยนะ ไม่ต้องง้อคนค้ำครับ ราคาผ่อนสบายๆ เครดิตดี สามารถทำฟรีดาวน์ได้ด้วยนะสำหรับเจ้าคันนี้ เอาออกไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เรามาดูเส้นสายของเขายังคมๆกริบๆกันอยู่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเส้นสายตัวจริงตัวเต็มของเขาจะเป็นยังไงไปกันครับ เรามาชมเส้นสายของเจ้าคันนี้กันต่อครับสำหรับเจ้าตัวไฟหน้าเนี่ยได้มาเป็นแบบดวงโตๆตัวไฟหน้าของเขาเป็นตัวฮาโลเจนนะครับ ใสสะอาดไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นไม่มีรอยแตกร้าวมาพร้อมไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับกระจังหน้าเป็นตัวสีดำตัดกับสีตัวรถ สวยงามมากๆ เพิ่มความเท่ความลงตัวของเขาไปด้วยนะ ตัวลายล้อแม็กยางสำหรับเจ้าตัวนี้ตัวยางเป็นตัวของฟินสโตนนะคะ เป็นตัวปี 23 แล้วเรียบร้อย ตัวแม็กเนี่ยเป็นสีรมดำนะของแท้ของเดิมจากโรงงานโตโยต้าแน่นอนครับ ไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะ กระจกด้านข้างครับมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวตัวนี้นะ สามารถพับกระจกได้แล้วเวลาจอดรถนะคะอ่ะ สำหรับเบ้ามือจะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงิน นะเจ้าตัวนี้จะได้เป็นการปลดล็อกแบบริมกุญแจแบบลูกกุญแจนะครับ แต่ว่าสามารถกดเปิดปิดล็อกได้แบบสบายๆเช่นกันนะ หรือว่าเวลาฉุกเฉินเนี่ยเราสามารถเอาตัวลูกเนี่ยไขได้เลยนะ ระบบต่างๆยังใช้งานกันได้แบบว่าชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับด้านในตัวนี้กันบ้าง เราเริ่มกับทาง ฝั่งคนนั่งกันก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ เห็นได้เลยว่ารอยน็อตต่างๆ ของเขาไม่มีงัดแงะนะครับ เราไล่จากด้านบนลงด้านล่างกันไปเลยนะครับ ตัวยางต่างๆ ตัวยึดนะคะ ใช้งานกันได้ดีแบบยาวๆถึงปีเนี่ยจะไม่ได้ดูใหม่นะเหมือนคนอื่นนะ แต่ว่าเราจับมาให้นะมันเป็นรุ่นที่เครื่องยนต์แล้วก็อัตราการเร่งเนี่ยขับขี่ได้แบบสนุกๆเลยนะครับสำหรับด้านหลังนะคะ มีตัวโมเดลต่างๆ บอกมาให้แล้วนะ มาจากโรงงานโตโยต้าตัวนี้ไม่มีแกะแล้วมาแปะทับใหม่นะ เพราะว่าดูจากสีต่างๆของเขานะคะ เป็นสีแท้เดิมนะ ด้านในจะเป็นสีด้าน เราดูสำหรับเจ้าตัวน็อตทางด้านหลังครับ ตัวนี้นะจะได้มากับของโรงงานนะ เป็นตัวชุบนะครับ ไม่มีการพ่นสีทับแน่นอนนะ ตัวยางต่างๆครับ ไม่มีรอยฉีกขาดทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันหมดนะครับ สังเกตจากตัวน็อตมุมเหลี่ยมต่างๆนะครับ ไม่มีบิ่นนะอ่ะเราไปดูสำหรับโครงสร้างทางด้านหลังกันต่อครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงนะ เรามาดูโครงสร้างตัวนี้กันบ้างครับ เมื่อกี้เราให้ดูทางด้านหลังไปแล้วเนาะ เรามาดูทางด้านหน้าครับอ่ะคุณพี่จะเห็นได้เลยว่าอ้าวพี่ ตัวเนี้ยพี่เห็นเลยว่ามันเป็นตัวสนิม พี่ครับแต่พี่ต้องไว้วางใจนะ ถึงมันจะเป็นสนิมเนี่ย เพราะว่าเราอ่ะไม่เคยถอดหรืองัดแงะนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับตัวเนี้ยเราจะเก็บงานให้เพิ่มเติมนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะเราดูตัวยางต่างๆครับ ตัวยึดของเขานะ อ่ะทุกส่วนทุกจุดตรงนั้นตัวไหนไม่มีปัญหาแน่นอน สีไม่มีไหลเยิ้มครับแห้งๆทุกจุดนะเรามาดูตัวยางสำหรับเจ้าตัวประตูบ้างครับอ่ะยางเจ้าตัวประตูเห็นได้เลยว่ายางนิ่มๆนะคะ กดไปเนี่ยนิ่มๆตามมือได้เลยนะ ไม่แข็งไม่กระด้างนะครับ ถือว่าเป็นการใช้งานที่ดีมากๆเราดูสำหรับเจ้าตัวรถโครงสร้างภายในกันไป ฝั่งซ้ายเรียบร้อยแล้ว เรามาดูสำหรับด้านหลังกันต่อนะ ด้านหลังคุณพี่จะเห็นได้เลยซูมกันให้เห็นชัดๆนะครับว่า สีต่างๆนะสม่ำเสมอทุกจุดแน่นอน และเจ้าคันนี้มีตัวเซ็นเซอร์มาให้ครับฝาท้ายนะ สามารถไขได้กับตัวลูกกุญแจนะครับ ตัวไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกไฟเลี้ยวต่างๆ ไฟถอยเข้าทุกจุดแน่นอน ระบบไฟไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านในกันบ้าง ขออนุญาตไขสักครู่นะครับคุณพี่อ่ะเราจะเห็นได้เลยไขกันแบบสบายๆ พอเปิดเนี่ยไม่มีเสียงเอียดอาร์ตของเจ้าตัวฝาท้ายของเรานะครับ เรามาดูโครงสร้างทางด้านซ้ายกันก่อนสำหรับตัวรางน้ำคุณพี่จะเห็นรอยเม็ดอาร์ตแล้วก็สีของเขาเนี่ยเป็นสีแท้เดิมนะคะ เพราะว่าตัวรางน้ำเนี่ยจะต้องเป็นสีด้านนะคนละสีกับทางภายนอกครับเพราะว่าด้านนอกของเขาอาจจะเป็นสีเงาเนาะแต่ด้านในอาจจะต้องเป็นสีด้านนะครับ ตัวไฟนี่เป็นไฟของแท้ของเดิมครับ ไม่มีการเปลี่ยนใด ๆ มาทั้งสิ้นนะครับอ่ะตัวน็อตต่างๆ ทางด้านหลังครับ ไม่มีการงัดแงะเช่นกันนะ เรามาดูสำหรับโครงสร้างทางด้านขวา ตัวไฟของแท้ของเดิมครับ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นไฟเข้าทุกจุดแน่นอน ไม่ต้องกังวลเลยนะ ตัวรางน้ำทางด้านขวาเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำความสะอาดอบสปานะ ถ้าคุณพี่คนไหนสนใจรถคันนี้จะมีการอบสปาก่อนส่งมอบแน่นอน ขัดสีเคลือบเงาด้วยนะครับสำหรับฝาท้ายนะ ตัวยึดไม่มีเอียดอาร์ตครับน็อตต่างๆนะ เห็นมุมเหลี่ยมกันได้เลยแบบชัดๆ สีเนี่ยเราให้ดูกันแบบ รวมๆเลยนะฮะสำหรับฝาท้ายตัวกันความร้อนทางด้านหลังนะ แผ่นกันนะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีการงัดแงะครับ ไม่มีการถูกงัดหรือว่ารอยงัดใดๆทั้งสิ้นนะ ของแท้ของเดิมไม่มีเปลี่ยนครับสำหรับเจ้าตัว ด้านหลังตัวนี้ได้เป็นตัวยาง เดี๋ยวนะ อันนี้บูว่ามันมีตัวยางอะไหล่มาให้ นี่ไง เห็นไหม มันมียางอะไหล่มาให้ แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปใส่เพิ่มเติม อันนี้พี่เขาน่าจะยังไม่ได้ใส่ให้นะครับ แต่เป็นตัวยางของดันลอปนะ สามารถนำไปเปลี่ยนปะพื้นฐานได้ โอเคสำหรับขอโทษครับสำหรับพรมสักหลาดทางด้านหลังคุณพี่จะเห็นได้เลยว่ายังสะอาดสะอ้านนะ แต่อาจจะยังดูไม่เรียบร้อยนะคะ ต้องขอประทานอภัย แต่ว่า ตอนส่งมอบยังไงจะเรียบร้อยกว่านี้แน่นอนนะ คุณพี่เอาออกไปถือว่าได้รถแบบว่าเหมือนออกจากศูนย์ใหม่ๆเลย แต่ว่าจริงๆแล้ว ป้ายแดงไม่มีแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัว Vios ตัวนี้ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ครับ ด้านหลังมาให้ด้วย 1 จุดคุณพี่จะเห็นได้เลยนะครับเราไปดูต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านขวากันต่อบ้างครับสำหรับตัวด้านขวาเราดูก่อนเลยว่าตัวไฟน่ะตัวสีน่ะเป็นของแท้เดิมทั้งคันไล่จากหน้าไปหลังคุณพี่จะเห็นได้เลยนะครับ ตัวไหนไม่มีสีด่างตรงไหนเลยนะเรามาดูโครงสร้างทางด้านหลังกันต่อครับ สำหรับด้านหลังนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเราไล่กันดูกันให้เห็นทางด้านหน้าตัวน็อตต่างๆของเขาตอนนี้จะเป็นสีชุบแท้เดิมนะครับไม่มีสีไหลเยิ้มแห้งๆทุกจุดแน่นอนนะตัวยางตัวยึดของเขานะครับจุด mark จุดแต้มจุดเดิมของเขายังมีมาให้อยู่เลยสำหรับเจ้าตัว โครงสร้างของทางประตูคุณพี่จะเห็นได้เลยว่าตรงนี้เรารับประกันให้เลยว่าเราไม่มีการถอดเปลี่ยนนะครับมายังไงเราให้ไปอย่างนั้นไม่มีการเอาของไม่ดีน่ะใส่ไปให้ลูกค้าแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสำหรับเจ้าตัวเบาะครับ ตัวเบาะตัวนี้ได้เป็นตัวเบาะผ้าสีดำนะตัดกับตัวตารางผึ้งใช่ไหมตารางผึ้งสีส้มตรงกลางนะคะเป็นตัวระบายความร้อนนะถือว่าออกแบบมาได้สวยงามมากๆตัวเบาะไม่มีฉีกขาดครับไม่มีสีด่างพร้อยนะไม่มีคราบน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวเบาะยังกระชับตัวได้ดีอยู่เลยสามารถนั่งกันได้สูงสุดถึง3คนนั่งกันแบบสบายๆไปเลยนะครับด้านในจะคุมโทนมาด้วยเป็นตัวสีดำนะคอนโซลตรงกลางสามารถวางแก้วได้1จุดนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ฟังก์ชันด้านหลังก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้ากันต่อครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูตรงตัวกระจกก่อนนะคุณพี่ตัวกระจกเนี่ยนะไม่มีการแตกร้าวนะครับตัวกระจกของแท้ของเดิมแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนหรือเอาของไม่ดีมาใส่นะเพราะว่าคุณพี่ลองสังเกตนะคะเพราะว่าถ้าเป็นของโตโยต้าเนี่ยยังไงมันก็ต้องมียี่ห้อติดอยู่แล้วนะ เราสังเกตกันได้เลยถ้าสมมติว่า คันไหนที่คุณพี่ไปดูแล้วรู้สึกว่าแบบ มันไม่มีโลโก้ของโตโยต้าติดมาเนี่ยคุณพี่ต้องลองสังเกตเลยว่ารถคันนั้นอ่ะอาจจะมีการเปลี่ยนกระจกมาในพื้นฐานหรือว่าเปลี่ยนตรงไหนมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับโครงสร้างตรงนี้กันบ้างครับตัวประตูเราเริ่มกันเลยสำหรับเจ้าตัวประตูจะเป็นตัวโครงสร้างสีดำนะครับตัดมาด้วย ตัวสี rose gold เข้ากับรถได้ดีเลยเข้ากับตัวสีดำด้วยสวยมากๆสำหรับเจ้าคันนี้นะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ตัวประตูตัวกระจกตัวนี้ยังเป็นออโต้1บานนะออโต้1บานสำหรับฝั่งคนขับนะครับที่เหลือจะเป็นตัวไฟฟ้านะสามารถเปิดปิดล็อกได้ตามปกติเลยนะครับไฟทุกจุดระบบทุกจุดไม่มีผันแปรไม่มีเพี้ยนนะคะ ดูโครงสร้างทางด้านในกันก่อนครับทางด้านในสีเนี่ยเป็นสีแห้งๆเหมือนกันครับได้จากข้างบนลงข้างล่างเลยจะได้เห็นกันแบบชัดๆนะครับว่าเราเนี่ยจริงใจแค่ไหนสำหรับเจ้าตัวด้านในเราไปต่อกันเลยสำหรับเจ้าตัวด้านในได้เป็นพวงมาลัย3ก้านครับพวงมาลัยจะยังไม่ได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะหน้าจอการวัดความเร็วของเขาจะได้เป็นแบบอนาล็อกนะครับแจ้งเตือนความร้อนแล้วก็ตัวน้ำมันนะซ้ายขวาตรงกลางนะใช้งานกันได้แบบดีเลยหมุนเข็มยังหมุนได้แบบปกตินะครับ คอนโซลด้านหน้าสวยงามมากครับคุณพี่จะเป็นโทนสีดำนะครับหน้าจอวิทยุเนี่ยรองรับเป็นตัวสาย USB สามารถเชื่อม สามารถเชื่อมฟังเพลงได้ตามปกตินะครับ ตัวระบบเสียงเนี่ยถือว่ายังแน่น ๆ อยู่ ตัวแอร์มีมาให้ทั้งหมด 4 จุดครับ มีซ้าย 1 ขวา 1 แล้วก็ตรงกลาง 2 นะครับ ตัวปุ่มฉุกเฉินไฟฉุกเฉินสามารถใช้ได้เลยนะครับ ตัวแอร์ตัวนี้เป็นตัว manual ครับ ยังไม่ใช่ตัวออโต้นะ สามารถปรับความเย็นได้ตามความต้องการของคุณพี่เลยนะสำหรับเจ้าตัวด้านล่างนะคะ เป็นการ อันนี้ยังไม่ได้เป็นช่องเก็บของเล็กๆ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากนะคะ มีจุกเสียบสายชาร์จให้ด้วยสำหรับตรงนี้นะครับ คุณพี่ต้องมีจุกมาด้วยนะคะ หัวเกียร์ครับ หัวเกียร์ใช้งานกันได้แบบยาวๆ เกียร์ไม่มีปัญหานะครับ หัวเกียร์ไม่มีสีลอกล่อนนะครับตัวเบรกมือสำหรับเบรกมือเป็นเบรกมือ manual นะครับ ยกกันได้แบบสบายๆ แต่ว่าตัวเบรกมือเนี่ยมันเป็นตัวแบบเบาๆนะ ไม่ได้หนักมากคุณพี่เรามาดูกันต่อสำหรับเจ้าตรงพวงมาลัยคันนี้ ไม่มีสีลอกล่อนครับ ตัวลายของเขาเนี่ยยังเห็นกันได้แบบชัดเจนอยู่เลยนะ ตัวไฟต่างๆครับ เราดูสำหรับเจ้าตัวไฟคันนี้กันต่อ ไฟเนี่ยเข้าถึงทุกจุดแน่นอนนะคะ ไม่มีตรงไหนที่ใช้งานไม่ได้นะฝ้าเพดานครับสะอาดสะอ้านครับ เดี๋ยวเราจะมีการอบสปาเพิ่มเติมด้วยแน่นอนว่าจะสะอาดกว่านี้แน่นอนนะครับ สามารถพับกระจกด้านข้างได้ครับ ปรับซ้ายขวาได้ตามปกติเลย ตัวคันเร่งตัวเบรกนะฮะไม่มีสนิมขึ้นนะ โอเคสำหรับภายในครับคุณพี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าออกแบบมาได้สวยเลยนะ และเป็นรถคันเล็กแต่อัตราการเร่งของเขานี่ถือว่าดี ขับสนุกแน่นอนครับสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันต่อครับว่าตัวเครื่องของเขาจะเป็นยังไงไปกันครับ มากันต่อสำหรับตัวเครื่องครับ แค่ด้านขวาแล้วก็เห็นได้เลยว่าโครงสร้างของเขานี่ชัดเจนขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นรอยเม็ดอาร์ตหรือว่าตัวน็อตนะครับ ไม่มีการบิ่นใดๆทั้งสิ้นสีนะครับ ไม่มีลอกล่อน ไม่มีด่างพร้อยนะครับ อันนี้เป็นสีแท้สีเดิมนะครับ เพราะว่าด้านในเนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะต้องเป็นสีด้านนะคะ น้องย้ำหลาย ๆ รอบเลยนะคะคุณพี่อ่ะเรามาไล่ดูกันต่อสำหรับทางด้านขวากันก่อนไฟตัวนี้นะคะ เป็นของไฟไทยโคยโตะนะคะ เป็นไฟที่บริษัทโตโยต้าเนี่ยยอมรับเลยว่าไฟของเขาเนี่ยดีจริงๆนะคะ เป็นไฟดวงโตๆกันมาเลย ไม่มีแตกร้าวไม่มีรอยขีดข่วนนะ ตรงคานด้านหน้าครับ เห็นไหมว่ากิ๊บต่างๆ เนี่ยไม่มีการงัดแงะนะครับ ตัวนี้ทำความสะอาดสปามาเบื้องต้นแล้วก็จะสะอาดมาหน่อยนะครับ แต่ว่าก่อนส่งมอบแจ้งไปอีกรอบนึงว่าเดี๋ยวเราจะมีการเก็บงานเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวเราดูโครงสร้างทางด้านซ้ายกันต่อครับลายเม็ดอาร์ตลายน็อตต่างๆนะคะ เห็นกันได้ชัดเจนเลยอ่ะตัวไฟนี้ก็เป็นเช่นกันครับของโคยโตอีกเช่นเคยนะ ไม่มีตัวไหนไม่มีการถอดหรือว่าไม่มีการเปลี่ยนนะครับสำหรับตัวไฟไม่ว่าจะเป็นไฟซ้ายขวาหรือว่าด้านหลังเนาะไม่มีการเปลี่ยนหรือเอาของที่ไม่ดีเนี่ยมาใส่นะ ไฟยังใสๆนะไม่มีเหลืองทุกจุดแน่นอนครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ108 แรงม้า อัตราการเร่งถือว่าดีมากๆขับสนุก ไม่ว่าคุณพี่จะขับไปในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยรถคันเล็กคันนี้ไม่มีแบบว่า ไม่มีรอยนะ ขับได้แบบเกาะถนนเลยอ่ะฮะ แบตเตอรี่ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเช็คให้ก่อนที่จะนำส่งมอบคุณพี่ครับ ถ้าอัตราการแบตของเขาเนี่ยเหลือน้อยเราจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยครับ คุณพี่จะสังเกตได้เลยว่า ด้านหน้าของเรานะ ไม่มีตัวน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ของเหลวไหลเยิ้มไม่มีเลยนะคะ ทุกจุดแห้งกริบแน่นอนนะคะคุณพี่ไว้วางใจได้เลยนะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายมอกต่างๆนะฝากระโปรงของเรานะครับอ่ะ ไม่มีสีลอกล่อนนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนด้วย อันนี้เรารับประกันให้เลยนะ เพราะว่าเรามีช่างของบริษัทเยอรมันนะ เข้ามาตรวจเช็คถึง 274 จุด ถือว่ารอบคันได้เลยนะครับ หรือว่าคุณพี่คนไหนไม่มั่นใจนะ อยากเอาช่างเข้ามาเช็คเองต้องขออภัยครับ อยากเอาช่างเข้ามาเช็คเองเนี่ยบูยินดีนะบูยินดีครับ พี่เข้ามาได้เลย เราจะได้เช็คกันไปเลยว่าของเราเนี่ยดีแค่ไหนนะครับ เราไม่มีการหลอกขายของคุณพี่แน่นอนนะอ่ะเราเน้นย้ำกันอีกรอบสำหรับเจ้าตัวนี้ครับ Toyota Vios 1.5e ครับ ราคา 310,000 นะ 310,000 ผ่อนอยู่แค่เพียง 5,000 กว่าบาทครับ คนที่มีรายได้อยู่ประมาณ 13,000 บาทเครดิตดี สามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องหาคนค้ำใดๆทั้งสิ้น และยังได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วยนะครับ ใครที่อยากชมรถตัวจริงนะ สามารถเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 95 ติดต่อเซลบูได้เลยนะครับ หรือว่าบูจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะครับคุณพี่คนไหนสนใจอยากดูเพิ่มเติม หรืออยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติม ทักแชทหรือโทรมาได้เลยครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบเจ้าตัว Vios คันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บูสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าคลิปหน้าบูจะนำตัวไหนมานำเสนอคุณพี่กันต่อนะคะสำหรับวันนี้บูขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย